พี่น้องหมักผักไม่ใช่เรื่องนะขึ้นหลังคาหลังคาของน้าเฟ้อขึ้นก็มาขี่หัวเน่าหมากใหญ่ใหญ่เนี่ยเด้อสวัสดีสวัสดีนี่โฟเทิงมาขี่หัวเทิงหมากผักหมากหนึ่งเป็นจักโลพี่น้องวะสี่ห้าโลฮะนี่นี่ทุกคนนี่ฝุ่นอยู่หลังคาก็มีมาพี่น้องสบายดียามสาวๆเนาะตอนนี้มีเรื่องใดบักข้าวหลาม
บักลามบักหนึ่ง
บักข้าวหลาม
อ้าวคือว่าท่านละทุก
บรรยากาศหนาวหนาว
แต่น้า
เย็นๆนะทุกคน เย็นๆเรากำลังสิเดินทางแล้วจ้ะแล้วพี่น้องบรรยากาศสองข้างทาง เขาอันนี้แล้วพี่น้องก็จะเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วแล้วมาบัดนี้ เขาไม่ใช่เรื่องแต่จักสอบแม่
ใช่เขาอันเศร้าสอบพี่น้อง <laughs> ตัวบ่ได้อาบ
<laughs> แต่เขาซ่าสอบ
นี่นี่นั่นนั่นอึดเขาเลยพี่น้องเอ้ย
อึดเขาอะ
เขาบ่พอกิน
โอ้เข้าเจ้าแห่งน้ำถั่วแห่งไปตาอีตูนใจยังถ่วมเขาอะ
ขอน้ำอันยายเลี้ยนเลยมากิน
โอ้ไม่เลื่อนใหญ่
<laughs> ยายเลี้ยนได้เขาหลาย
ร้อยร้อยสอบ
ร้อยสอบเพิ่นน่ะเขาหุงก็สิหุงกินหมดปียังบ่หมดพี่น้องร้อย
โอ้เอาไปขายน้ำค่ะราคาเขาขึ้น
ขายน้ำแหล้วขายให้ค่าใช้จ่ายเนาะเสียค่าอาหารค่านี่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเนาะพี่น้อง เราก็สิไปขึ้นรถอยู่พู้นแหละ ตม.สะหวันนะเขตเด้อจ้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศทางไปแถวนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหมดแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดยามปล่อยงัวปล่อยควายอีกแล้วเนาะจ้า ทุ่งนาหน้าแล้งก็เห็นแต่ตอเฟืองแห้งนี่เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาฮอดเส้นในเมืองแล้วจ้า พอมาฮอดแล้วเนาะ เราก็สิมาจ้ำบัตรออกไปเนาะพี่น้อง ออกจากด่านลาวเด้อจ้า แล้วก็ไปซื้อปี้รถเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมานั่งท่ารถอยู่นี่แหละเนาะ เขาเจ้าก็สิมีแต่ละเที่ยวแปดโมงกว่า เก้าโมงกว่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้อห้ามที่เขาเจ้าบ่ให้เอาข้ามไปเด้อพี่น้อง พวกสัตว์ ผลิตภัณฑ์สัตว์ต่างๆนี่เนาะจ้า สาว DREAM ก็ซื้อปี้รถเรียบร้อยแล้ว พร้อมจ้ำพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง จ้ำเรียบร้อยแล้ว พอดีรถมาเราก็สิเตรียมขึ้นรถเนาะพี่น้อง เอาปี้รถไปให้เขาเจ้าเบิ่ง แล้วก็สิขึ้นรถโดยสารระหว่างประเทศมุ่งหน้าไปที่ ตม.มุกดาหาร บรรยากาศก็อากาศหนาวๆทุกคนเนาะ อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็คือกันเลย อันนี้ก็สิข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวที่แห่งที่สอง สะหวันนะเขตมุกดาหารน่ะ ช่วงนี้น้ำของก็เซาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นช่วงหน้าแล้ง ตอนนี้เราก็จ้ำพาสปอร์ตเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า สดิมก็สิย่างไปหาพี่ธรรมก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นจอดรถอยู่พู้นแหล้วพี่น้อง อยู่บ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดเอกสารเฮ็ดบัตรผ่านแดนพู้นแหละเนาะจ้า เราก็สิย่างไปบรรยากาศก็ ลมลมเด้อจ้า ลมลมแบบหนาวหนาวประมาณส่ำกันเลยเนาะ เราก็สินั่งท่าอยู่นี่แหละพี่น้อง รถบรรทุกเขาเจ้ายังผ่านมาอยู่ หลังจากให้รถบรรทุกเขาเจ้าผ่านไปเนาะพี่น้อง เราก็สิย่างไปหาพี่ธรรมอยู่พู้นทางสนทางนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง สังเกตผมสดิมปลิวแหว่งๆอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งถารถบรรทุกเขาเจ้าขามอยู่พี่น้อง
เพราะมันลมแรงเนาะประมาณ
เห็นรถบรรทุกมาดิ
สิบกว่าองศาสิบสี่
อยู่ทางม้าลาย
สิบห้าองศานี่แหละแถวบ้านสดิม
ทารถเขาเจ้าขามอยู่ คุณอุปถัมภ์ถาอยู่นี่ละจ้า ตอนนี้เขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดบัตรผ่านแดนเนี่ยทุกคนตึกนี่ที่บ่อนจอดรถนำ คุณอุปถัมภ์มาถาละ <laughs> ใครในมื้อนี้มาไหววะ
อืม
ไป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 
นี่
ฮะ ฮะ
เห็นเช้าๆแดดบ่แรงจั่งซี้ แต่ว่าเบิ่งแว่นพี่สิรู้เลย
พี่น้องตอนนี้กะขามาฮอด ใช่ละพี่ทำไปไม่ได้เสียจะกิน
หึ
มันน่าจะให้กินนะ
โอ้ มีของมาให้กินพร้อมบ่ธรรมดา
นั่นคือ
นั่นก็คือทาดาดา
<laughs> เอาล้ำปีนไก่เด้
ทาดาดานี่เป็นของฝรั่งเขาเลยทุกคน ของคนไทยเขาก็คือแทนแทนแทน
อ้าว เขาล้ำปีกไก่
<laughs> โบ
เขาล้ำไม่ใช่ดอกโอ้ยปีกไก่ดอกพี่น้อง
ข้าวหลามทุกคน
มันเกะได้อยู่เลย
มาไป
ท่านบอกแก้อะไรก็ไม่กินอยู่เพื่อน
เดี๋ยวไปกินอยู่เฮือนดีกว่าเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเปลือกไว้หนาทุกคน
เอาแบบฝ่าเดี๋ยวท่านมันทำไปสู้ค่ะ
อืม
เอาไม่กินอยู่บ้านเถอะ
เอ้ยไผก็ขาย
ไม่ยากสักคม
เนี่ยซักผม
ไม่ยากสักคม ข่อยเอาหมดเลยบ่ ตอนแรกข่อยหาข่อย ข่อยข่อยยืนหาว่าเขาจะปั๊มให้ข่อยได้ใส่คือบ่เห็น
อืม
เนี่ย ต้องใช้เราว่าอย่ามันเปลืองเนาะ
อืม
บัดนี้นะ อันนี้เรามาปั๊มอยู่นี่เราเห็นมันสองว่างนี่เขาเจ้าดีนะ
อืม
พี่น้องตัวหม้อเขาเจ้าดีเนาะ
อืม
สเจ็ดหน่อยเนาะไอ้เศร้าหาเจน
อืม
เขาก็จะข่อยห้าวไม่ใช่ว่าเขาก็เปิดหาแล้วเห็นสองว่างนะ
อืม อืม
บัดมาเขาก็เปิดตัวนี้แล้วให้เขาจัดเนาะ แล้วเขาจะสิว่าคือบ่จำขาวไทยนะ
อืม อืม
นี่เขาก็สิเอา สเจ็ดโนเบอร์สองพันห้า
อืม เออ มันเล่มนั้นมันก็สิได้จำอีกสองเที่ย
เออ ประหยัดไปในตัว
ได้พอดี
มาเลยจ้าพี่น้องค่ะมาแล้วจ้า ทุกคนถ้าพ่ออยากไปนครพนมกะพุ่นละเลี้ยวขวา กาฬสินธุ์ตรงไป มุกดาหารเลี้ยวซ้ายจ้ะ รถบรรทุกก็จะไล่ไล่วางหันข่อยกันนั่งถ่าให้รถบรรทุกก็จะไปก่อนหาคันเนาะ นี่เลยจ้ะทุกคน เดินทาง กดกิโลเมตรที่ศูนย์หรือยัง
ตอนนี้ขึ้นสามแปดสี่อ่ะ
เฮ้ยอย่าไปไกลรถเลย
กดกิโลเมตรที่ศูนย์จากหน้าด่านนะพี่น้องนะ
นี่เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันแนะนำให้เราไปเส้นใด
พี่น้อง เดินทางอำนาจอุบลกับสอี เดินทางต่อจ้าทุกคน ห้าสิบสี่สิบสาม สิบกว่าองศานะหนาวนะ
อืม
อยู่บ้านเนาะแค่หนาวอ่ะ อยู่อยู่บุรีรัมย์มื้อนั้นน่ะยี่สิบองศาก็ยังหนาวแล้วที่วังสิบสี่สิบห้าอยู่บ้านข่อยก็ดิ ตื่นมาน่ะประมาณสิบสี่ว่าจ้าว่ะ โพดโพพี่น้อง
คนคนแห่งมืดอยู่แล้วแห่งอยู่ในเงามืดทีนี้
เออว่ะ
คนใน
ความมืด
คนในความมืด
คนในความลับเดี๋ยวพี่ทำเป็นคนในความ
จะเป็นคนในความลับ
ไม่ได้จัดทุกคนกินเขาเพราะกันแวะเซเว่น
เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลัง
เพราะกันแวะเซเว่นจ้ะพี่น้องเอาห้องจัด เป็นกินเบอร์เกอร์มาได้พี่น้อง
เบอร์เกอร์ทุกคน
เฮ้ยพอดีนี่กินเขากับ
โอ้ จะกินแนวอื่นยันมันมันบ่เข้ากับหนานะทุกคนมันต้องเบอร์เกอร์นี่แหละ
กับสุก <laughs> เขากับหนาแม่นเลย หน้าคือหมู
หน้ากลมหน้ากลมเบอร์เกอร์
เออ น่าจะใช่ แม่นแหละพี่น้อง แม่นเป๊ะเลย
อืม
เอ้ย นี่สดินกิน แกงจืด แล้วก็เขาเขาพะแนง
พี่มักแกงจืดอันนี้แหละในยุคที่มันใส่ ผักชนิดนึงแหละดอกคือดอกผักกระเจียวนี่แหละแต่มันเป็นดอกทั้งจีนพุ่นละ
ดอก
ยุคนั้นน่ะแซ่บอีหลี
มันหยอดคนแขนบ่
เออยอดอิหยังจักอย่างนี่แหละ แซ่บ ยุคนั้นน่ะแซ่บยุค
มันบ่มีอะจังเดี๋ยวนี้
ยุคโควิดน่ะ ดอกคือดอก คือดอกหวานดอกไม้หอมมีจักอย่างนี่แหละยุคนั้นน่ะ ไปหูจักผู้เพิ่นผลิตบีซีโกนี่บอกเพิ่นแหน่เด้อว่าใส่กลับเข้ามาซะ แต่ว่ามันก็อาจจะต้นทุนเพิ่นสูงแล้วอะเพิ่นก็ประหยัดต้นทุนไป
ดูว่ามันบ่มีอะจ้ะ มันหายากดอก ดอกนี่ อะไรจะทุกคน พะแนงให้เจ้ากินได้ใช่ไหม
อืม
นี่ นี่ก็คือ เขาใช่ป่ะ ไข่เนี่ย ไข่เนี่ยพี่น้อง เอาหัวมันเลยช้อนนี่ นี่ได้ก่อน อืม ก็จะมีทอดมันให้มันไหมพี่น้อง
อืม
ทอดมันกับพะแนง พี่ทำมันมากินพะแนง อืม อืม ต้มจืดดีกว่า อากาศมันหนาวตรงที่แนวร้อนๆเลย เชื่ออันนั้นใช่ไหม
อืม
ให้นั่งกินสด อันนี้ กินอันนี้ กินต้มจืดเลยพี่น้องต้มจืด เต้าหู้ เพื่อใส่วุ้นเส้นนำ ใส่ผักอันนี้ อืม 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 โล่งโล่งว่าไปทุกคน อืม อืม ต้มจืด เป็นนอน เป็นไรไปแล้ว
อืม
จะเอา
ก็ เบอร์เกอร์ทั่วไปนี่แหละทุกคน มันก็แซ่บใน ไอ้ของเขาอยู่นะ
ป่ะจ้าพี่น้องเดินทางต่อเด้อจ้า จากมุกดาหาร มุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์จ้าทุกคน
อืม
ช่วงนี้ท้องไร่ท้องนากะหน้าแล้งเนาะพี่น้อง
เริ่มเริ่มเริ่ม
คือพี่น้องเห็นละ
เริ่มเกี่ยวแล้วแล้ว
เริ่มเกี่ยวแล้วก็สิแห้งแล้งแล้วจ้าทุกคน ลมหนาวลมแห้ง เนาะตอนนี้อยู่แถวบ้านคำอาฮวนเบิ่งก่อน
เอ้ยเลยดงมันดงมัน
ดงมันดงมัน
อืม
ว่าเขาเจ้าขายอะยังทันน่ะมี ถ้าเบิ่งร้านนั้นมีบ่
อืมแต่ก่อนเขาก็มาซื้อหน่อไม้ร้าน
ต้องซื้อหน่อไม้นี่ข้อยเห็นอยู่เด้อหอยอะหอยอัน แต่ว่าอันนี้มันหักกับ
นี่แหละเลยเลยเลยหวยไปเนี่ยร้านเขาเจ้าอยู่แถวๆนี้
ย้านมันหนาว ถ้าเบิ่งก่อนทุกคน
ว่าเขาเจ้ามีอิหยังขายบ่ เมื่อวานมีแนมไปเห็นบักอึบักหยังแหละที่เรา ผ่านผ่าน
แช่เบิ่งดูค่ะ
แล้วทางหน้าเฮาพุ่นติ
อืม
ว่ามีหน่อไม้บ่ข้อยอยากได้หน่อไม้ก็หวายเอ้ยซื้อหวาย
มีหวาย
ซื้อหวายดีกว่าหน่อไม้ถ้าละมีก็จ้ะ
ฟรึบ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 เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
มาจับให้ข้อยนะ อันเด้เราอยู่อยู่
นั่นเด้ออยู่อยู่
โอ้ยเนาะก้อยบ่เอาเอาหวายนะแม่เนาะ
อืมสาวดีมสิไปซื้อ
ซื้อ ซื้อหวายก่อน
ลงน้ำดีกว่า
ไปซื้อหวายก่อนเอ้าขายประตูนะขายประตูนะ
<laughs>
หนาวนะจ๊ะ
สาวดีมลงไปแล้ว
เอ๊ะฟ้าเอาหนังก็
สาวดีมเพิ่น
อ๋อจ้า
สาวดีมเพิ่นก็มาแวะร้านเก่าเพิ่นคือเก่านี่แหละทุกคน
เอาเห็นคอมเมนต์อยู่
<laughs>
ซื้อไว้
เที่ยวก่อนเพิ่นก็แวะร้านนี้แหละเที่ยวนี้เพิ่นก็แวะคือเก่านี่แหละ
แต่ว่าบ่มีหน่อไม้มีแต่หวายยามนี้แห้งสิได้แหนงเนาะก้อยกันเยอะหน่อยมาแวะเด้อมาแวะซื้อได้จ้าขอบคุณนะจะเห็นคอมเมนต์อยู่
หายแล้วทุกคนได้หวายแล้วแต่แกงจะหยังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
แกงใส่บวบเลยกะแกงใส่หมูก็ได้แต่จริงมันก็แกงใส่หนูหวายล่ะ
อืม
<laughs> บ่มีจ้ะพี่น้องเดินทางต่ออ๋อมื้อนี้เราก็มาทางกุดชุมคือเก่าล่ะทุกคนว่า จี พี เอส แนะนำมาทางนี้ใกล้สุดอะจ้ะจากมุกดาหารไปบุรีรัมย์
อืม
บุรีรัมย์
ถ้าใกล้รองลงมาก็คือไป
ทาง
เส้นกาฬสินธุ์แล้วเขาโพนทองทะลุไปร้อยเอ็ด
เอ่อ อ่า
ทางนั้นก็ใกล้รองลงมาจากทางนี้ใกล้สุดคือทางนี้
อืม
อันนั้นใกล้รองลงมา
ไปพี่น้องฮอดเสร็จแล้วพี่เฒ่า
เอ่อมุ่งหน้าข้างหน้านี่คือสุวรรณภูมิ
มุ่งหน้าเข้าสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดแหละจ้ะทุกคน
อืม
ถนนหนทางกะ
กว้างขวางยิ่งใหญ่นี่แหละ
ส่วนหลายก็จะเกี่ยวข้าวแล้วแหละพี่น้องทางนี้
อืม
แต่ตั้งแต่โดน
โซนนี้เขาเกี่ยวตั้งแต่เขาเจ้าเฮ็ดเร็ว
เป็นลูกเขาขึ้นแล้วพี่น้อง
ซ้ายทั้งขวาบรรยากาศเปลี่ยนกัน
พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นทุ่งกุลาร้องไห้เด้อจ้ะทุกคนกลายมาโล่งสีบ่โล่งสีหรืออิหยังหับซื้อบางหันน่ะซื้อน่ะสิบสี่แหงนะ
อืม เขาเขาเปียกนะสิบสี่เออแห้งนะ
เขาแหงน่ะสิบหกพี่น้องสิบหกบาท
เออ
เพราะว่าแถวนี้นะขึ้นเขาขึ้นชื่อของประเทศไทยเนาะเขาทุ่งกุลาเขาหอมมะลิ
หอมมะลิดีที่สุดก็โซนนี้แหละ
โซนนี้แหละพี่น้อง
พระเจ้าเลยซื้อแพงเลยสิบหกบาท
สิบหกบาทพุ่นได้อพี่น้องทางนี้ก็จะกับเปิดการจราจรเต็มรูปแบบแหละแถวทุ่งกุลา
อืม
ถนนหนทาง ล่มลมพี่น้องเอ้ย ปีนี้แต่ละปีมีแต่สิบบาทสิบเอ็ดบาทบ่ไปดาว
อืม
ปีนี้สิบหกบาท
อืม นี่แหละขายให้ต่างชาติได้เป็นล้านตันนะปีนี้
ปีนี้ส่งออกต่างประเทศพี่น้อง
อืม
เขาก็เลยขึ้นราคาแน่เนาะ
อืม
ชาวนาก็สิยิ้มออกแน่จ้าปีนี้
แต่ว่าก็สิมีคนอยู่ส่วนหนึ่งที่เขาเจ้าเกี่ยวเร็วนะ
เออได้เก้าบาทสิบบาทนะ
เออช่วงนั้นนะ
เห็นเอฟ ซี มาจมอยู่โอ้ยเสียดายเนาะ
มันตันหนึ่งมันต่างกันเป็นสามพันพุ่นนะทุกคน
เอฟซี เลยเสียดาย เสียดายว่าขายเก้าบาทสิบบาทก่อนหน้านั้น
มันต่างกันสามสี่พันพุ่นนะ
วางประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ เอฟ ซี ว่าคอมเมนต์เนี่ยนะ
เออ อืม
บัดแล้วเพิ่นมาขึ้น
อืม ก็นั่นแหละมันมาขึ้นปุ๊บก็ตอนเพิ่นไปขายเพิ่นไปเจนนั่นแหละ
อืม
เพิ่นไปเจนแบบเขาซื้อห้าแสนตันนะ
อืม
หลังจากนั้นก็ขึ้นทันทีเลย
ตอนนี้เราก็สิมุ่งหน้าไปที่บุรีรัมย์แล้วเนาะจ้ะทุกคน บรรยากาศสองข้างทางก็ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคน ก็สิเห็นแต่ตอเฟืองแห้งเนาะฝั่งไทยเขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดนาปังแล้วเนาะเป็นบางที่หั้นนะเนาะจ้ะ อันนี้เราก็รีวิวเส้นทางเนาะบางคนเขาเจ้าก็สิจำได้แล้วว่าตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เห็นรูปปั้นช้างเนาะจ้ะ ก็แสดงว่าฮอดตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วเนาะเราก็เดินทางมา ตั้งแต่เช้าๆก็มาฮอด ประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้วจ้ะทุกคนเนาะ เราเดินทางมาก็ประมาณแปดโมงกว่าๆมาฮอดก็ ฮอดตัวเมืองบุรีรัมย์ก็บ่ายสามเพื่อเราสิไปฮอดเรือนเราอีกเนาะ ก็สิประมาณบ่ายสามกว่าๆพู้นล่ะ
เนาะ มาแวะซื้ออันนี้ ซื้อดินสิไปปลูกผัก สิบถุง เขาเจ้าขายต้นไม้โอ้ดอกไม้งามๆทางหน้า สิเอาอันนี้ พี่ทามกำลังลงไปซื้ออยู่ทุกคน ถุงละสิบบาท มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้านี่ย่าเหรียญ เพิ่นไปเอากกอะไรพี่น้องเริ่มเข้าสู่ขบวนการตำเสื่อตำสาด
เข้าสู่ฤดูกาลตำสาดอีกแล้ว มันสะสม มันมีอยู่บ่กี่กอดอก
บังข้าวหลามทุกคน เอามาแต่ลาวพุ่นนี่
แม่เพิ่นเผาติ
บ่อันนั้นซื้อนำอันนั้น ซื้อนำแม่ย่าสาวขม เขาเจ้าก็ทันได้สุกคักซะ พี่ถามเจ้าอย่าพาเขาเลิกเด้อจั่งนั้นมันสิบ่เป็นอันนั้น <laughs> เขาเจ้าพาให้ฮอดบ่บางๆแล้วเขาจะเอาแขว <laughs> เอาแขวอันนั้นเอาว้าอยู่พี่ก็ลมคือกันทุกคนเอ้ยนี่ บ่ว่าแต่ลมแต่บ้านสะดีมอยู่พี่ก็ลมคือกัน พาพี่น้องลมแห้งเลยโอ้ยอยู่พี่ก็ลมคือกัน วิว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 อยู่ โอ้ยสิได้เป็นออกมาเป็นจังได๋เนาะ เจ้าก็พาให้น้องบางนี่ไปมันจะบ่แข็งเออ
ไม่
เด้พี่น้องโอ้ย
เอ้า
งามอยู่นะฉันเนาะ
สาวดีมเพิ่นย้านบ่ได้กินแบบนี้นะ เพิ่นสิผ่าเองโอ้ถ้าเพิ่นผ่าเองบ่ได้จั่งซี้แน่นอนพี่น้อง เห็นเพิ่นผ่ากินอยู่คำเมกแล้ว
เอาอันน่ะพาตัวมันหอนมันก็ติดอ่ะ
นี่
อ่ะวิหาอีแม่แน่
จั่งซี้เลยพี่น้อง
วิหาอีแม่แน่
แม่ใหญ่เหรียญเพิ่นสิบ่กินทางกะทิ <laughs> อีหลีเพิ่นเป็นคนบ่มักกะทิ เอาแม่ใหญ่เหรียญ
<laughs>
เอาทางหาง
เอาทางหาง
นะ
เอาทางหางกันนะ ตัวยังหน่อยข่อยมักกินแต่ทางขี้บักพร้าวเลย
อืม
<laughs> ข้าวหลาม มาแต่ฝั่งลาวเด้พี่น้องข้ามโค้งมาพอดี ข้ามโค้งมา
ข้าวหลามข้ามโขงนะ
ข้าวหลามข้าว ถั่วดำ กินดูพี่ท้า โอ้ยกินก้นมัน
แกะให้มันแล้วก่อน นี่
อันนั้นแล้วเดี๋ยวนะ
นี่ไว้ไม่เหรียญอ้อยไฟ ไม่ได้ถิ่มเป็นขยะเลยทุกคน
ยัง
นี่ทุกคน
พอดีปอกเองให้กันเลย
โอ้ปอกเองกับมือพะนะ
<laughs> แตงหน่อยมากินอันนี้มันกะทิบอนกะทิ มันนี่อะไร อันนี้เขาจะเอาไม้ไผ่บานเฮ็ดพี่น้อง มันมาไผ่
ไม้ไผ่
ที่มีคนๆเนี่ย
<coughs> ไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละดิ
ไผ่บานเนี่ยแบบแม่กอคำนี้ กว่าที่ข่อยไปซับ
ไม้ไผ่บ้าน
กว่าที่บางห้ามไปหาซับเป็นไม้ไผ่บานโอเค
<laughs> แต่ก่อนอยู่นาก็มีอยู่แต่ว่าไอ้มันเป็น ไม้ไผ่ที่ไอ้นี่มันบ่ตรงนะ แม่ยายเรียนกับพ่อใหญ่กรมันก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งไอ้เอามาจักตอกแล้วมันบ่ตรง
แต่ว่าอันนั้นแล้วจักตอกหลายๆบอกมันใหญ่เป็นแบบไหน
อืม
ก็แซ่บดีเนาะเนาะ เอาไป
ทำความตาม
อืมแซ่บ
มาหอเรื่อยเรื่อยจ้าพี่น้องล้มลง พอกันไม่กินแล้วจ้าทุกคน
อ่าโอเค